ก็อย่างที่พูดนะฮะว่าถ้าถ้า Presea เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันอย่างที่ว่าจริงคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีนะ
สภาพดีพี่พี่
ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บไหม
น่าเก็บนะคือ
ส่วนตัวผมว่าน่าเก็บนะ
คือส่วนตัวผมมันน่าเก็บแต่ว่าใครจะบอกมีอนาคตหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมมันมันคือผมชอบอะแล้วก็ อยากมีมันไว้ครอบครอง
ก็สวัสดีนะครับทุกท่านตอนนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับผมเต็งหนึ่งกูมันซ่าแล้วก็อยู่ในช่องของ KMZDesign นะฮะตอนนี้เราอยู่กันในช่วงของกูมันซ่าพาโมนะฮะซึ่งที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปห่างหายไปนานแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ทำโมเดลละแต่ว่าไม่ใช่ว่าเลิกทำนะเพียงแต่ว่าเราเราเราทำงานอดิเรกหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถบังคับรถโมเดลรถอะไรพวกนี้แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เป็นงานอดิเรกของเราก็คือพวกรถยนต์จริงๆรถยนต์เราก็ทำเราใช้เวลาว่างทำรถกันอยู่อยู่ในช่วงในช่วงโควิดแล้วก็วันนี้เราจะมาพูดถึงรถคันหนึ่งที่เป็นงานอดิเรกของเราเหมือนกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับ หัวหน้าหัวหน้าของผมเองที่เขาเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเป็นพี่ที่ทำงานนะฮะผมเรียกเขาว่าหัวหน้าแล้วก็วันนี้เราอยู่กับรถ Nissan Presea ก่อนอื่นเลยขออนุญาตหัวหน้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผมไก่ครับก็เป็นเจ้าของรถ Nissan Presea r10 คันนี้ครับ
ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะก็สำหรับ Nissan Presea r10 คันนี้ฮะก็คือเริ่มเริ่มแรกเดิมทีเลยจะบอกให้ฟังก่อนคือจริงๆแล้วมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะถือว่านอกกระแสไหมฮะ
นอกนอกกระแสครับเพราะว่ามีน้อยแล้วก็คนไม่ค่อยนึกถึงบางทีขับไปก็ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรก็จะนึกถึงเป็นพวกซันนี่บลูเบิร์ดหรือว่าก็เป็นอะไรล่ะรถเล็กๆยุคนั้นนะฮะของ Nissan แต่นี้ยังไม่ค่อยพอพูดถึง Presea ก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ
ไม่มี
คือคือตอนแรกที่เอามาทำเนี่ยผมยังไม่รู้จักเลย
ครับ
ผมยังไม่รู้จักเลยว่า Nissan Presea มันรุ่นอะไรวะคือคือคือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าเด็กๆอ่ะเราเคยเห็นเรานึกว่ามันเป็นพวกตระกูล Nissan Silvia มองจากท้ายมันอะไรเงี้ยพวก Silvia สองประตูเปล่าวะ
อ่า
เออเราก็เราก็คิดอย่างนั้นไงจนจนเวลามันผ่านไปเนาะเราก็เห็นเอ๊ะรถคันนี้มันเหมือนมันมีน้อยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าคุยกับหัวหน้านี่แหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเอามันมาทำเนี่ยมันน่าจะเข้าท่าดีเหมือนกันนะปรากฏว่าทำออกมาปุ๊บก็ ถือว่าเป็นกระแสนะ
อ่าได้รับความคือค่อนข้างน่าสนใจก็คือมันมันแปลกมันมีน้อยครับก็เป็นกระแสที่
เออ
คือรถมันมีทรงอยู่แล้วอ่ะแล้วพอเรามาทำทรงมันก็
อืม มาทำสไตล์เราด้วยอ่ะ
อ่าสไตล์ของของเต็งหนึ่งเขาก็เลยได้นะครับ
หัวหน้าอย่างนี้ดีกว่าคือผมอาจจะถนัดในเรื่องของการลงมือทำมากกว่าแต่พวกเรื่องของเรื่องราวของมันอ่ะผมผมผมไม่ค่อยรู้จริงๆว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไง
คือคือ Presea ตัวนี้ตอนนั้นคือ Nissan เนี่ยนำเข้ามาทั้งคันนะครับเป็นเป็นเมื่อประมาณปีมันต้องเริ่มจากนู่นเลยครับปีเก้าสิบสองที่ที่ยุคเขาลดภาษีจาก
ครับ อืม
หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นพวกบริษัทนำเข้ารถต่างๆเนี่ยก็จะนำเข้ามาเยอะมาก
ครับ
Nissan ก็เป็นหนึ่งในนั้น
จินตนาการชิ้นเอกทางยนตกรรม จากโลกความฝันสู่โลกความจริง Nissan Presea ศิลปะชิ้นเอกแห่งยนตกรรม
นะครับตอนนั้นก็จะมีที่นำเข้าพร้อมกันเนี่ยในปี คือเริ่มนำเข้ารุ่นนี้ปี เก้าสิบสาม นะครับที่ที่ปรับลดเพดานภาษีเหลือ
อืม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้รถนำเข้ามันถูกก็รุ่นนี้จะนำเข้ามาพร้อมกับ Nissan President ซึ่งหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่เป็นคันใหญ่กว่านี้
อ๋อนั่นคือเป็นรถใหญ่ละ
นะ อ่ารถใหญ่แต่หน้าตาคล้ายๆกันเลยเหมือนอันนี้เหมือนแบบจำลองย่อมาเลยเป็น President
Presea เลย อื ม
ถ้าเป็น President ก็เทียบกับพวก S Benz S Class อะไรไปเลยนะครับ
เป็นรถขนาดใหญ่เลย
ขนาดใหญ่เลยแล้วก็ที่ที่เข้าพร้อมกันก็คือ สามร้อย แซด เอ็กซ์ Z อ่า
สามร้อยแซด เอ็กซ์อ๋อ
แซดสามสิบสอง Fairlady แล้วก็ Nissan Cedric ก็เป็นไซส์ใหญ่เหมือนกันแล้วก็จะสึกจะปิดท้ายด้วยอีกรุ่นหนึ่งน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น จะมีอีกรุ่นหนึ่งแหละจะเข้ามาสี่รุ่นนะครับอันนี้เป็นเป็นหนึ่งในในรุ่นนั้น
เป็นรถนำเข้า
อ่ารถรถนำเข้าทั้งคันนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาทำตลาดในประเทศไทยอยู่ประมาณสองปีนั่นเองคือปีเก้าสามกับเก้าสี่แล้วพอเป็นปีปีเก้าห้าก็จะเป็นตัว
ครับ
อาร์ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นใหม่แล้ว
อาร์ สิบเอ็ด ก็หน้าตาจะไฟมันก็จะไม่ใช่ไฟแบบนี้ก็จะเป็นไฟที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆคือผมก็ยังเข้าใจว่ามันเหมือน
อ่าไม่ใช่ไฟอย่างนี้
S เอส สิบสี่ หน้าหมูอ่ะ
อ่าคล้ายๆกัน
อ่าคล้ายๆกันแต่แต่ก็รุ่นนั้นยังเห็นได้เยอะนะ
ยังยังเห็นเยอะเพราะว่ารุ่นนั้นทำตลาดอยู่นานคือรุ่นนี้ทำตลาดอยู่แค่สองปีเองก็คือปีเก้าเก้าสามกับเก้าสี่ เก้าสี่ก็คือทำตลาดจนถึงเดือนธันวาเลย
อืม
แล้วก็พอหนึ่งมกราปีเก้าห้าก็จะเป็นตัวใหม่ละ อาร์ สิบเอ็ด
แล้วที่เขาว่ามันโลกลืมจริงไหมฮะ
ก็มันมันมีน้อยแหละแล้วคนไม่ค่อยนึกถึงแล้วก็พอไปคือมันมันลืมเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยทำรุ่นเนี้ย ตอนแรกตั้งใจขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น
อ่าฮะ
จนจนรู้สึกว่าทางฮ่องกงเขาขายเขาเขามีความต้องการรุ่นนี้สูงและฮ่องกงเนี่ยเป็นประเทศที่ Nissan ขายดีกว่าโตโยต้า
อ่าฮะ
ก็เลยเริ่มนำเข้าเข้ามาเป็นตัวเครื่องพันพันแปดแล้วก็ในในแถบเอเชียก็มีความต้องการมากขึ้นด้วยว่าฮ่องกงขายดีทีนี้ญี่ปุ่นก็เลยต้องทำตัวเวอร์ชั่นส่งออกมาให้เครื่องพันหกก็ทำตลาดอยู่แค่สองปีมันก็เลยมีน้อย
ก็คือ
ก็คือเวลาไปไปดูใน
อืม
Google ดูอะไรก็จะไม่ค่อยมีรุ่นนี้เห็นภาพแต่งเท่าไหร่ว่ามันก็จะขายแค่ในตรงช่วงแรกๆขายแค่ญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืมก็เลยไม่เห็นไม่ไม่ค่อยเห็นในบ้านเราเท่าไหร่นัก
ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นมาเรา
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าจริงๆมันมีแค่พันกว่าคันเองเหรอ
มันมีน้อยครับเพราะว่ามันทั้งประเทศไทยเนี่ยมียอดที่ขายได้เนี่ยปีปีแรกเนี่ยมันแปดร้อยแล้วก็ปีเก้าสี่ประมาณสามร้อยรวมกันก็เป็นเนี่ยประมาณหนึ่งพันน้อยน้อยครับน้อย
แปดร้อย ถือว่าน้อยมากเลยนะ คือคือพูดได้เลยว่าในประเทศไทยมีแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คัน
หนึ่งพันสิบเอ็ดคัน
โอ้แล้วยังไม่รวมรถที่แบบเป็นซากไปแล้วก็มีอีกนะแสดงว่าถ้าเป็นซากไปแล้วหรือถูกตัดถูกแยกไปแล้วเนี่ยมึงเหลือน้อยกว่า
อ่าใช่
หนึ่งพันคันอีกนะ
เหลือน้อยเพราะนั้น <laughs> อะไรจะหายากหน่อยในเพราะ
เออ
body จะหายากแต่ว่าพวกเครื่องพวกช่วงล่างอะไรเนี่ยก็มันจะใช้ร่วมกับ
อืม
Sunny บี
อ๋อ
สิบสาม บี สิบสี่กันได้
คือตัวตัวรถเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกเลยแหละว่าอะไหล่ body หายาก
อ่าหายากหายาก
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาสต็อกเอาไว้
ใช่ทีนี้จะเชียงกงจะเข้ามาก็รถมันน้อยอ่ะก็ความต้องการในการจะเปลี่ยนก็น้อยตอนนี้ก็หาอะไรก็ต้องใช้วิธีในเรื่องของรถที่เป็นซากแล้วอ่าแยกขาย
ตัด อืมรถตัดรถแยกตามเชียงกง
อ่าเชียงกง
ก็ยังมีน้อยอีกอยู่ดี
ก็ยังน้อยมีให้เลือกน้อย
แต่ว่าพวกเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรพวกนี้อะไหล่พวกนี้ยังยังยังหาได้ใช่ไหม
หาได้ก็เครื่องก็เป็นตัวเครื่องพันหกก็อะไรก็เทียบกับของ Nissan ทั่วไปเหมือนกัน
ก็คืออะไหล่ยังแชร์กันได้ว่างั้นเถอะ
อ่ายังแชร์กันได้คือพันหกเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันส่งออกถ้าญี่ปุ่นจริงๆจะเป็นเครื่องพันห้า พันแปดแล้วก็สองพัน
อื
อ่าอันนี้มันก็กักๆอยู่เครื่อง หนึ่งพันหกร้อยสิบ แรงม้า
แล้วคันนี้ได้มายังไงครับ จริงๆจริงๆจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆได้มาเรารู้กันแหละ แต่ว่าเราอยากบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ไปกับเราด้วยว่ารถคันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง ให้ให้เขาได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยเราทำกันเนี่ย เอ่อเราไม่ได้ซื้อมาแล้วก็มาเพื่อขายอย่างเดียวนะ เรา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 มาทำ story เรามาทำเรื่องราวเรามาตกแต่งกับมันเนี่ย ก็อยากให้ผู้ท่านผู้ชมที่ฟังที่ที่ชมอยู่เนี่ยได้รับรู้ไปกับเราด้วยว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงฮะอันนี้ที่มาที่ไปมันเป็นไงนะครับ
คือคือมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วแล้วเราก็อยากเอามาทำ
อ่าผมผม
คือเราชอบรถรุ่นนี้ตรงที่เสน่ห์ของมันเนี่ยก็คือหลังคามันเตี้ย
อ่า
คือมันหลังคามันเตี้ยแล้วก็ option มันมันเยอะ
จริงๆมันเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ
เหมือนรถสปอร์ตก็แล้วกระจกเนี่ยมันเป็นแบบกระจกไร้ขอบคือคือ frameless อ่ากระจกประตูเนี่ยไม่มีขอบ
คือไม่มีขอบ
มาดูแล้วมันมันน่าจะแต่งขึ้นอ่ะแล้วก็ทรงมันเตี้ยๆมันแบน
อืม
แล้วกระจังหน้ามันก็ไม่มีไฟหน้ากับไฟท้ายเนี่ยทรงคล้ายๆกันคือเขาเหมือนตั้งใจจะออกแบบว่าหน้ากับหลังเนี่ยให้มันดูใกล้เคียงกันก็คือไอเดียเขาโอเคเราก็อยากทำมานานแล้วแล้วก็พอดีไปเจอขายอยู่ใน
อืม อืม
Facebook ก็ราคาไม่ไม่แพงแล้วก็แห้งๆเลยเจ้าของมือเดียวก็เลยได้ติดต่อเจ้าของแล้วก็สไลด์มาจากฉะเชิงเทราเลย
สไลด์มาเลย คือจริงๆแล้วประวัติของมันก็หนึ่งเจ้าของมือเดียวแล้วก็สภาพเนี่ยไม่ใช่รถซากนะไม่ใช่รถ
อ่าแห้งๆมาเลย
อ่ารถคือ
คือแจ้งแจ้งต้องบอกว่าแจ้งจอดอะแจ้งจอดสามปีได้มั้ง
รถแจ้งจอดอ่ะ เออแล้วก็เราก็ไม่อยากขับมาเนาะเราก็สไลด์มาเลยเพื่อเพื่อไม่ให้รถมันช้ำ
อืมมาใช้มา คือยางนี่สภาพมันใช้ไม่ได้แล้วอะยางนี่คือแบนจอดนานมากแตกลายงายางปีสองพันสิบมั้งตอนได้มาคือมันจอดนานจริงนานจริง
โอ้โหยาง นะจับมาก็คือเราก็มามาทำกันหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกระบบของเหลวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายถ่ายใหม่หมดแล้วน้ำเนิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้อะไรก็คือล้อ
อ่า อ่าล้อสำคัญ
ล้อสเปคที่หัวหน้าจัดมาเป็นไงบ้างฮะ
คือคือคันนี้มันรถขับหน้าคือไอ้ล้อลายแบบนี้มันส่วนใหญ่จะเป็นขับหลังก็คือออฟประมาณยี่สิบ
อืม
ยี่สิบห้าขึ้นไปแล้วคือถ้าในตลาดตอนนี้ที่เป็นล้อแบบนี้ก็จะเป็นมีแค่ขอบสิบหกที่เป็นออฟขับออฟขับหน้าคือออฟสามสิบสาม
ขับหน้ากึ่งกึ่ง
อ่าแล้วเราก็คำนวณแล้วว่าดูจากออฟเซ็ตเลยเนี่ยมันน่าจะได้
อ่า
กว้างแปดนิ้วแล้วก็ใส่ยางประมาณเนี้ยหนึ่งเก้าห้า สี่สิบห้าเนี่ยซึ่งยางไซส์เนี้ยเดี๋ยวนี้หาง่ายแล้วรถอีโคคาร์มันเยอะ
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนผมเคยใช้แล้วขอบสิบหกนี่ยางจะหาค่อนข้างที่จะแบบยากแล้วก็จะหนา
มันก็ดึงๆหน่อย หายากหายาก จะเริ่มต้นที่สองศูนย์ห้าไปแล้วซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีหนึ่งเก้าห้าแล้วพอใส่กับยางแปดนิ้วเนี่ยกว้างไอ้ล้อแปดนิ้วมันเลยดึงๆสวยนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตความสูงของล้อเนี่ยมันใกล้เคียงกับล้อเดิมจากโรงงานพอดี
ไม่สวย อืม อืม
มันทำให้เวลาโหลดจัดทรงเนี่ยมันก็เลยสวย
คือคันนี้โหลดมาเขาเรียกว่าแอดเลย
น่าจะเตี้ยสุดเท่าที่จะร้านจะทำให้ได้แล้ว
<laughs> ต้องบอกก่อนผมเป็นคนเอาไปทำเองฮะรถคันนี้ก็คือ
อ่านี่เต็งหนึ่งก็ไปทำ
ไปจัดทรงมาเนี่ยคือเชื่อไหมเราเราไม่ได้แค่ตัดสปริงแล้วก็อัดน้ำมันนะคือคือช่างเนี่ยตัดแกนโช้คแกนโช้คที่เป็นแกนเล็กๆอ่ะนะฮะแล้วก็กัดตัดกระบอกด้วยกระบอกที่เป็นกระบอกสีดำอ่ะตัดย่นมันเข้าไปอีกเพื่อให้รถมันโหลดได้มากที่สุดไม่งั้นคือมันมันมันจะลงได้ไม่เยอะ นะฮะพอลงมามันก็จะเป็นทรงประมาณอย่างเงี้ยซึ่งเคยไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะ ผมเอาไปลงในในรถซิ่งเก้าสิบนะเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่าเขาเคยเขาเขาไม่เคยเห็น Presea ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคันนี้สวยที่สุด
อ่า
เฮ้ยรู้สึกดีมากเลยอ่ะเออคือแบบ เฮ้ยมันจริงเหรอวะเออ
คือคือก่อนจะทำก็พยายามมองหารุ่นนี้แต่งในใน Google อะไรก็ไม่ค่อยมีให้เห็น
ไม่ ไม่เจอไม่เจอ
ก็จะไปใส่ล้อซิ่งล้อยื่นล้ออะไรไป ก็คือยังไม่มีใครที่ว่าจัดทรงแบบ fit fitment แบบเนี้ยแล้วก็แบบแนว
อ่า
stance กึ่งกึ่ง stance หน่อยอะไรแบบเนี้ยยังยังไม่เห็น
คือ
เหมือนกัน
คือต้อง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 บอกอย่างหนึ่งด้วยว่าคือรสนิยมในการแต่งรถ เก้าสิบ ยุคเนี้ยก็คือส่วนมากเขาจะไม่แต่งกันเยอะ
อ่าไม่เยอะ
ง่ายๆเรียบๆคลีนๆอ่า
อ่า เดิมๆ
อ่าขอขออุปกรณ์ครบๆอ่าใช้งานได้จริง
อ่าไปต่อ อ่าเขาครบครบใช้งานได้ครบคือใครรักษาสภาพรถได้ดีกว่าการใช้งานได้ดีกว่าการอะไรต่าง
เนี่ยแล้วก็ใส่ล้อชุดหนึ่งจากทรงสวยๆเนี่ยตอนนี้รถ เก้าสิบ รถ เก้าสิบ ในยุคในยุค สองพัน เนี่ยก็จะเป็นทรงแบบนี้กันทั้งหมดแล้ว แล้วก็เอ่อ Presea ก็น่าจะเป็นหนึ่งในรถ เก้าสิบ ที่ถือว่าถือว่ามีทรงนะ
ๆมีทรงมีทรง
แล้วเราคิดว่ามันอย่างที่เขาว่าจริงๆอ่ะก็คงจะเป็นรถที่โลกลืมอ่ะมันลึก
มันมีน้อยแหละโลกลืมแหละ
เออมันมีน้อย
ไม่ได้ส่งออกก็ไม่พูดไม่รู้ตลาดอเมริกามีเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแต่ว่าในในอาเซียนเนี่ยมี
อืม พูดถึงข้อดีข้อเสียมันหน่อย
คือข้อข้อดีของมันก็คือเรื่องของดีไซน์นี่แหละที่ที่แบบล้ำล้ำมากแล้วก็
อ่า
option เนี่ยคือตอนที่มันออกมาเนี่ยมันก็คือราคาค่อนข้างสูงเจ็ดแสนมัน option มันเยอะ
โห สิบยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่แล้วราคาเจ็ดแสนนี่แต่ในขนาดที่ขนาดมันเล็กนะ
ยี่สิบ เจ็ดแสนเลยนะ อ่า
คือข้อดีก่อนนะข้อดีคือ option มันเยอะอย่าง Air Auto อย่างเงี้ยนะครับการดีไซน์เรื่องของกระจกที่มันเสาประตูที่มันไร้ขอบหรือว่า
อืม
frameless design เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ
จริงๆในรถที่ประตูไร้ขอบเนี่ยส่วนมากจะมีแต่รถรถสปอร์ตเลยนะ
อ่ารถสปอร์ตซึ่งเขาเรียกแบบเมื่อก่อนจริงๆแล้วเขาจะทำเป็นหลังคา
แล้ว
hardtop ก็คือไม่มีเสา B ด้วยซ้ำแต่ในญี่ปุ่นก็มองว่ามันมันมันใช้งานไม่ได้หรอกแล้วก็มันมันความแข็งแรงมีปัญหาความแข็งแรงแล้วก็เสียงลมเข้าก็เลยอ่ะเอาใส่เสา
อ๋อ
B ไปหน่อยมันก็เป็นกึ่งกึ่ง hardtop ก็คือก็ตัดแค่กรอบประตูออกไปนะครับก็คือข้อดีเรื่องของความสวยงามแหละแล้วก็เรื่องอะไรอะไรเนี่ยมันก็ใช้แชร์ร่วมกับ
เรื่องของดีไซน์
Nissan รุ่นในปีปีเดียวกันได้นะครับ
แล้วก็อาการประจำตัวของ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 เจ้า Presea เนี่ยเอ่อ
เป็นข้อเสียไหมเมื่อกี้ข้อเสียไม่พูดนะข้อเสียก็จะมีเนี่ยแหละกระจกที่มันมีปัญหาเรื่องเรื่อง
อ่าข้อเสีย ลม
ลมเข้าเพราะว่ามันไม่มีขอบมันลมก็จะเข้าตามซอกข้างบนนะครับ
แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ Presea นะในในยุค เก้าสิบ เนี่ยมันถ้าจนถึงตรงนี้มันก็มีเออยางมันเสื่อมก็เข้ากันหมด
อ่าคือพอยางมันเสื่อมแหละแต่นี่มันจะหนักกว่าเขาหน่อย <laughs> เพราะว่ามันไม่มีขอบยางที่ข้างบนนะครับแล้วก็ในเรื่องของแอร์เพราะว่าอย่างว่ามันเป็นรถญี่ปุ่นนำเข้าเพราะนั้นแอร์มันสู้บ้านเราไม่ได้ครับแต่ครั้นี้เขาก็มีการทำแอร์มาหน่อยแล้วมีเห็นว่ามีรอยเปลี่ยนคอยคอยร้อนมาก็เย็นเย็นเย็นฉ่ำเลย
อ๋อ อืม โอ้ยคันนี้เย็นฉ่ำนะผมผมขับแล้วเย็นฉ่ำอ๋อก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือกรอบช่องแอร์
นะครับเย็นเย็นอ่า อากรอบช่องแอร์จะพองบวมทุกคันว่าพลาสติก
อ่า พองบวมทุกคัน
เมืองนอกอ่ะมันเมืองหนาวมันก็สู้บ้านเราไม่ไม่ได้นะครับแตก
อาจจะเป็นหลายคันนะคือ Nissan อย่างเซฟิโร่เนี่ยก็จะมีตรงหัวมุมไอ้สามเหลี่ยมนั้นก็จะย่นย่น
อ่าใช่ใช่ย่นย่นเหมือนกัน
คันนี้ก็ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคันที่มีอาการประจำตัวตรงกรอบช่องแอร์
ใช่ครับเป็นทุกช่องทั้งสี่ช่องเลยเป็นเป็นทุกช่อง
อ่า ก็จะบวมบวมปูดปูดนี่สวยจริงๆถ้า
อ่า อืม
ถ้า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 มันถ้ามันไม่ไม่มีข้อตำหนินี่ก็ถือว่ารถคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะ
อืมใช่เพราะ option โอเคเลยนะ เพราะว่ากระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า แอร์ auto อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเก๊ะเก็บของด้านล่าง ซึ่งเขาญี่ปุ่นเขาจะออกแบบรถแบบว่านึกถึงประโยชน์ได้สอยจริงๆนะครับ ความหรูหราแล้วก็วัสดุภายในเนี่ย ผมว่าถ้าเทียบกับรถยุคนี้ถือว่าดีครับ มีเบาะกำมะหยี่เบาะอะไรแล้วก็เขาเขาทำได้แน่นหนาดีนะครับ
แต่คันนี้สวยนะผ้าเพื่ออะไรยังไม่ขาดเลยอะ
ยังยังไม่ขาดเลยยังเดิมๆอยู่
หนังโฟมไอ
ลำโพงแผงหลังก็ไม่ได้เจาะนะยังแน่นๆอยู่เลยไม่ได้มีการเจาะลำโพงอะไรลำโพงเดิมโรงงาน
อืม แต่ชอบแบบพอจัดทรงออกมาแล้วรู้สึกแบบว้าวมากเลย
อืมว้าว
ถามอีกอย่างหนึ่งฮะขายไหม
ก็คือใช้ก่อนคือคือคือเราจะเน้นสไตล์ว่าเราเราชอบรุ่นไหนเรามาทำให้ผ่านผ่านมือก่อน
เสพก่อนว่างั้นเถอะ
อ่า สร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองก่อนแล้วถึงเวลาหนึ่งเราก็จะจะปล่อยเขาไปแล้วเราก็จะดูรุ่นที่เราฝันอีก
<laughs>
step ต่อต่อไปมาเรื่อยๆขยับรุ่น
คือจริงๆเราก็อยากจะบอกว่าถามว่าขายก็อยากขายแหล้วเนาะเพียงแต่ว่าเราก็อยากขายให้กับคนที่ชอบเหมือนเรา
เปลี่ยนรุ่นไป อ่าชอบเหมือนเราใช่
อ่าให้เขาได้ไปอ่าเสพต่อหรือว่าไปไปไปตกแต่งหรือบูรณะมันในในส่วนที่เพิ่มเติมกันต่อไปอะไรเงี้ยเราไม่อยากเราเราไม่ได้อยากแบบซื้อมาแล้วขายเลย
อ่า อ่าครับ คืออย่างนี้บางทีเจอคนที่มาคุยแล้วเขาคุยเรื่องรถกันอย่างเงี้ยเข้าใจกันเล่าเรื่องเข้าใจเนี่ยอย่างคนอย่างเงี้ยเราจะอยากขายให้เขามากเลยเขาเข้าใจรถแล้วก็รักรถรถเขารู้ถึง
ขอให้ได้เสพนิดนึงอะไรเงี้ย อ่ะ
story รุ่นเนี้ยเรารู้สึกเอ้ยรถคันนี้น่าไปอยู่เขาแต่ถ้าได้คนที่เขารู้รู้ใจรถคันนี้ ศึกษารถรุ่นนี้แล้วก็อยากได้จริงๆเป็นความทรงจำตอนเด็กเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีกับเขาแล้วก็อยากให้รถคันนี้ไปอยู่กับเขา
ไปอยู่กับเขาเพราะว่าเขาน่าจะดูแลถึง
อ่า ใช่
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่พูดอะนะฮะว่าถ้าถ้า Presea เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันอย่างที่ว่าจริงคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีนะ
สภาพดีที่ที่แห้งๆเลย
แห้งๆเลย
ครบๆเลยไม่ลงไม่แรงล้ออะไหล่เดิมๆอยู่ครบตอนได้มาก็ล้อเดิมนะล้อล้อเป็นล้อขอบสิบสามเดิมๆเลย
ครบเลยคันนี้ อืมที่แรกคิดนะว่าล้อล้อสิบสามถ้าเกิด เห็นเขาเอาไปใส่ล้อสิบห้าแล้วก็ยางหนาๆกันแล้วก็ล้นๆน่ะมันไม่สวยอ่ะ
ไม่สวยไม่ได้มัน
เออเหมือนไปใส่ล้อแบบ
นั่นคือออฟขับหลังพอใส่มันก็จะปิ้นๆนะครับคือ
ที่มันไม่ได้ อ่า เหมือนออฟเรโทล้อล้อล้อขับหลังออฟศูนย์อย่างเงี้ยใส่แล้วก็
ใช่ใช่
ล้นๆก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ่าแล้วติดซุ้มด้วยมีปัญหาเรื่องติดซุ้มอันนี้ไม่ไม่ติดซุ้มอันนี้ออฟเซ็ตนี้ได้เลย
ยังไม่ติดซุ้ม ก็ยังเหลืออีกเลยครับเนี่ยสำหรับคันนี้ที่ต้องทำ
ก็มีเก็บสีที่ว่ามันมันแล้วคันนี้น่าจะเคยเก็บสีมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็สีที่เคยเก็บมาน่าจะนานแล้วก็เริ่มเริ่มเป็นผดเป็นผื่นก็เดี๋ยวเริ่มปูดออกมาแล้วก็มีอยู่ชิ้นสองชิ้นที่ต้องไปทำ
อือฮึ ก็เดี๋ยวเก็บอีกหน่อย
เก็บอีกหน่อย
แล้วก็เสพอีกสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งเออลืมพูดข้อดีข้อไงอันนี้น่าชมเชยนะก็คือ
ตัวไฟนี้ป่ะ
ไฟไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยวได้ตามไฟเลี้ยวนะเหมือนเหมือนเซฟิโล
อ๋อคือคือ
ที่เป็นไฟสองหมาน่ะ
คือคือเปิดไฟเลี้ยวแล้วไฟเลี้ยวก็จะติดด้วย
อ่าแล้วมันก็นี่ติดด้วยแต่นี่ไฟหลอกนะไม่มี
อืม
มันติดตรงนี้ แล้ว
อ๋อแต่ยังติดอยู่ใช่ไหม
ติดติดอยู่คันนี้ยังติดอยู่ฮะ
เฮ้ยยังครบดิถ้างั้นน่ะ
ยังครบครบเลยไฟนี่ครบหมดออกครบ
เออถือว่า
แล้วก็คือตัวนี้เป็นตัว minor change ของญี่ปุ่นถ้าเป็นของตัวแรกมันจะไฟจะจบแค่นี้แต่พอเป็นเวอร์ชันส่งออกเนี่ยมันตัว
อ๋อ
minor change แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างอ่าไฟมันจะยาวหน่อย
ไฟยาวหน่อย
แล้วก็เป็นข้อนอกจากข้อดีแล้วก็เป็นข้อเสียด้วยอันเนี้ย
เขาเสียด้วยเหมือนกัน
มันเตี้ย
เตี้ย
คือเวลาขับเนี่ยสะเก็ดหินแตกหมด คันนี้ยังไม่แตกสังเกต
อ๋อ
Presea ใหญ่อันนี้จะแตกหมดละแล้วหาอะไรยาก
เออจริงจริงจริง
แต่คันนี้ยังยังสมบูรณ์อยู่
เวลาวิ่งอะนะแล้วมันก็จะมีเศษหินเศษอะไรอย่างเงี้ยโดน
ใช่หินสัก อ่าเรียบร้อยมันเป็นพลาสติกด้วย
เป๊ะเลยรู้เรื่องเลย
เป๊ะแตกง่ายแล้วอะไรหายากด้วยหายากด้วย
อะไรไม่ต้องหาเลย ตายแล้วอย่างนี้
เออมีน้อยต้องต้องรักษาแต่คันนี้ยังสมบูรณ์
ต้องรักษาแล้ว
สมบูรณ์
จริงๆคันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บไหม
น่าเก็บนะคือ
ส่วนตัวผมว่าน่าเก็บนะ
คือส่วนตัวผมมันน่าเก็บแต่ว่าใครจะบอกว่ามีอนาคตหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมมันมันคือผมชอบอะแล้วก็ อยากมีมันไว้ครอบครองตอนเราเด็กเราก็เห็นวิ่งผ่านแล้วก็เออรถแล้วตอนนั้นราคาเจ็ดแสนขนาดแค่นี้ถือว่า มันน่าซื้อนะคือเจ็ดแสนมันได้ได้รถใหญ่อะแต่ nissan ทำรุ่นนี้มาในราคาเจ็ดแสน
อืม
<laughs> มันคันนิดเดียวอะ มันต้องมีอะไรดีมันต้องมีอะไรดี
ตอนนี้ไม่ถึงแสนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นรถเก้าสิบอีกคันหนึ่งอะที่ที่
ที่หลักหมื่นนะ
อืมที่ที่เอาว่า
หลักหมื่นแต่ story มันมีนะ
ที่มีทรง มี story แล้วก็
เออ
ขับไปกินกาแฟนี่ก็ไม่อายใครนะ
ไม่อายใคร ทุกคนมองว่ารุ่นอะไรเนี่ยมันแปลกจังนะครับ
อ่าเราทรงนี้ อืม
คือคือ Presea เนี่ยจริงๆแล้วมันมี story ไหมทั้งชื่อมันนะ
เหรอฮะ
Presea เนี่ยจริงๆมันเป็นภาษาสเปนแปลว่าอัญมณี
日産は日本車を美しくします。絶世のセダンです。Nissan Presea 誕生。
อ๋อ
อัญมณีแล้วก็แล้วก็ตัวรุ่นเองเนี่ยรุ่นนี้เป็น ซี ที ทู แล้ว
อือฮึ
ซี ที วัน ซี ที เนี่ยในรุ่นของมันก็มี story อีกก็คือย่อมาจากกะรัต
อืมตลาดกาญจนบุรี
น้ำหนักของอัญมณี อ่าคือชื่อก็อัญมณีละ รหัสย่อของรุ่นก็ยังเป็นเรื่องของอัญมณีอีก แล้วสีที่เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสีของอัญมณี ในโบชัวเนี่ยนะครับ
อืม อันนี้ก็
คือมันจะ
สี
story story เขามีเยอะ
เขียวมรกต
อ่าประมาณนั้นเหมือนหยกเหมือนมรกตอะไรประมาณนี้นะครับ
ประมาณนั้นเลย เออมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปหมดนะครับในส่วนของ Presea เนี่ย
แต่ก็อาจจะเอ่อไม่ได้ประสบความสำเร็จในในในยุคนั้น
ใช่
ยอดหมายถึงยอดขายอะไรอย่างเงี้ย
คือการตลาดนิสสันประเทศไทยยุคนั้นก็เข้าใจได้
อื
<laughs> คือหรือตอนนั้นเขาอาจจะไปโหมเซเวโร
ม
เอ สามสิบเอ็ด หรือเปล่า
มันออกมาพร้อมกันไหม
เซเวโรออกก่อนเซเวโรออกตั้งแต่ปี เก้าสิบ
อืม
อ่า เก้าสิบ แล้วก็อันนี้มันเริ่มปีต้นปี เก้าสิบสามมันนั้นเซเวโรมันมาก่อนแล้ว ทีนี้ก็อาจจะว่าอุดช่องว่างระหว่างเซเวโรมันเครื่อง สองพัน อุดช่องว่างตลาดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้ออกมา แต่ในขณะที่ราคาสูงกว่าเขาทำให้ยอดขายก็
ก็กลายเป็นว่า ยอดขายก็ไม่ได้ดีเด่นเท่าไหร่
อ่าไม่ได้เด่นเท่าไหร่
บวกกับ รถที่ราคาสูงอ่ะแต่แต่คุณภาพน้อยว่างั้นเถอะ
อ่าไม่ใช่คุณภาพคุณภาพเยอะนะแต่ว่ารถมันเล็ก
คุณภาพเยอะ อ๋อรถมันเล็ก
คือคนไทยเนี่ยชอบชอบชอบรถใหญ่
ปริมาณปริมาณ
คือต้องควักเงินเจ็ดแสนเนี่ยเฮ้ยมันควรจะเป็นแบบคันใหญ่ไหมแบบ Exterior Accord อะไรเงี้ยเอ้ยแต่พอมันอันเนี้ยมันก็คือถ้าเป็น
อ่าคันใหญ่ๆอ่า
segment ตอนนั้นยุคเก้าสิบไม่มีคำว่า segment จริงๆมันก็คือ C segment
อือฮึ
คือถ้าบอกว่าราคาเจ็ดแสนได้ C segment เนี่ยเขาก็มันไม่ค่อยคุ้มค่า
ไม่ค่อยคุ้มค่าในเรื่องของการจ่ายเงิน
ในยุคนั้น อ่าจ่ายเงิน
คือกูจ่ายเงินแพงค่ะแต่รถกูเล็ก
ใช่ แล้วมันเล็ก
นอกจากว่าคนที่จะเหลือจริงๆแล้วจะซื้อรถเล็กไว้ประดับ
อ่า คือคือตอนนั้นคู่แข่งเขาคือนึกนึกถึงอะไรนะไอ้ Lancer อ่ะเครื่องพันหกอ่ะ
อ๋อ
กับ อี จี อ่ะ Civic สี่ดอตัวตัว
อ่าครับครับ
V ตัว VTEC ก็คือมันหกเหมือนกัน แต่ราคามันมันอาจจะไม่ได้สูงเท่านี้
อืมก็เลยว่าไม่ไม่ได้รับความนิยมไป
อ่าเรานิยม
แต่พอระยะเวลาการเวลามันผ่านไปเนี่ยรถที่ยังเหลืออยู่และสภาพดีๆอย่างเงี้ยมันก็มีคุณค่าในตัวของมันนะ
ใช่ พอปัจจุบันเนี่ยมันจะแปลก คือเมื่อก่อนที่ขายไม่ค่อยดีเนี่ย พอกลับปัจจุบันด้วยความที่มันมีน้อยไง
ฮะ อ่า
คนมันจะกลับมาเล่น
เออจริง
เออคือไอ้ที่มันเมื่อก่อนไม่ฮิตหรอก เหมือนอี
เออ
จี สีกะปิอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
คนไม่ซื้อไม่เล่น พวกนี้ใครขับสีกะปิเนี่ยโห โคตรโคตรหล่อ คือ rare item มาก
โอ้
คนที่รุ่นไหนสีไหนที่มันมีน้อย พอยุคกลับมาทุกเนี้ยมันจะหวนตรงข้ามกันหมด
จริงพอออกมาใหม่เวอร์ชัวเนี่ยสีนี่คือเป็นสีที่ไม่ถูกมองแหละ
ไม่มีใครเลือก อ่า
อ่าแต่พอเวลาผ่านไปสีเดิมยังอยู่
อ่าอย่างเงี้ยอ่า
แม่งว้าว
มันจะว่ามันแปลกตาไง
เออ
มันแปลกตา
ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะซึ่งในยุคนี้จริงๆถ้า
ประมาณนี้
เอ่อเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ย สำหรับในยุคนี้นะถ้าอยากให้มันมีสไตล์ด้วยอะรถยุคเก้าสิบเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรที่ ถือว่ากำลังมานะ ในในความรู้สึกผมนะคือผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ซื้อรถใหม่ผมชอบซื้อรถเก้าสิบชอบใช้รถเก้าสิบรู้สึกว่ามัน
กำลังมา อ่า
maintenance ง่ายดูแลง่ายซ่อมเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูแลง่ายใช่ใช่ ถ้าใหม่กว่านั้นก็จะเริ่มมีคอมพิวเตอร์
แล้วก็
มีกล่อง มีอะไรให้มันยุ่งยากแล้ว
อ่า ยุ่งยากเราก็ต้องเข้าศูนย์
ใช่ ถ้าเก่ากว่านั้นก็จะลึกไปแล้ว ก็จะ <laughs> ซ่อมถ้าเก่ากว่านั้นเป็น
ถือว่าโบราณละ
เป็นยุคคาบู
ยุคคาบู
อ่า มันจะจุกจิก อันนี้มันก็ส่วนมันคือหัวฉีดมันมาหัวฉีด
คือคือคือรถในยุคเก้าสิบก็ก็หลายคันนะที่ที่ที่ค่อนข้างมี story แล้วก็มีเรื่องราวนะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันละกันที่ที่อยากจะเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะเอามารีวิวพูดคุยให้คนอื่นที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้นะว่าเฮ้ยมีเหรอว่ารุ่นนี้ไม่เคยเห็นเลยรุ่นนี้ผมผมว่าเคยเห็นแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือรถอะไรเพราะเราไม่ได้ตามจนวันหนึ่งได้เอามาทำเฮ้ยสวยเว้ยเออสวยดีเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยอยากทำแล้วก็ไหนไหนไหนๆเราก็ทำช่องของเราอยู่แล้วเราไม่ได้ทำแค่ของเล่นเราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้ทำแค่ของเล่นรถ อะไรที่เป็นงานอดิเรก ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับรถเนี่ยผมทำหมด นะครับแล้วอยากจะติดตามคันนี้ที่ไหนเผื่อใครสนใจแล้วเขาอยากจะซื้อหรืออยากจะมาพูดคุยหรืออยากจะมาถามสอบถามอะไรเงี้ยติดตามได้ที่ไหน
จริงๆก็ก็ จริงๆก็ไงดีล่ะ ติดตามโฆษณาร้านได้เหรอ
<laughs> ได้สิก็รู้กันอยู่เพจแหมก็ทำกันอยู่
<laughs> ก็ก็พอดีก็ก็ทำทำเพจเอ่อรถ เก้าสิบ ออโต้คาร์ไว้นะครับก็จะเน้นเรื่องของรถที่เป็นยุค
ครับครับ
เก้าสิบ แล้วก็เน้นมีทรง
ทำด้วยขายด้วย
ทำด้วยอ่าสไตล์เน้นทรงไม่เน้นสุดนี่แหละแล้วก็คือรถเดิมๆ
อ่า
clean ๆนะแล้วก็ใส่ตรงใส่ล้อจัดทรงซะหน่อยก็
ก็ถ้าชอบในเรื่องราวของรถยนต์แล้วก็
ก็ติดตามได้ในเพจอ่า
ไปติดตามได้ในเพจนั้นนะฮะส่วนของ เค เอ็ม แซด ก็ยังเขาเรียกอะไร เค เอ็ม แซด กับเก้าสิบ Auto Car เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือแอดมินเดียวกันแหละ
เป็น
<laughs> คนเดียวกันนั่นแหละเป็น
partner กัน
partner กันนะฮะผมผมก็ทำด้วยแต่ว่าหลังๆก็ถ้าไม่ค่อยได้ทำโมเดลก็ทำกับรถยนต์นี่แหละฮะก็วนๆเวียนๆอยู่ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ ยังติดตามชมรับชมกันอยู่นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าที่มาให้ความรู้กับคันนี้มากเลย
ครับยินดีฮะ
นะครับขอบคุณมากนะครับงั้นขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ